สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านกันด้วย กลับมาเจอกับอาเฟยกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราเจอกันวันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม 2567 นะครับอาเฟยมีทีเด็ดฟุตบอลวันนี้ 3 คู่คัดเอามาฝากให้กับคุณผู้ชมกันแบบเน้นๆเลยนะฮะของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ วันนี้มีคู่ที่น่าสนใจหลายคู่มากๆเลยนะฮะรวมไปถึงบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้ด้วยนะครับแต่ก่อนที่จะไปเริ่มรับฟังบทวิเคราะห์จากอาเฟยครับอาเฟยขอบคุณไปกับเว็บไซต์บอลเดี่ยวด้วยดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นครับคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะสนใจเข้ากลุ่มรับทีเด็ดเพิ่มเติมก็คลิกลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับเอาล่ะคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเริ่มต้นกันที่คู่ของฟูแล่มครับอันดับที่ 6 ของตารางคะแนนเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนนะฮะแล้วก็วันนี้อาร์เซนอลนั้นต่อไปในราคา 1 ลูกครับ head to head ของคู่นี้นะครับ3เกมที่ผ่านมาผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะแล้วก็เสมอกันไปครับล่าสุดเป็นทางด้านของฟูแล่มด้วยที่เอาชนะไป2-1นะฟอร์ม5นัดล่าสุดของคู่นี้ทางด้านของฝั่งเจ้าบ้านอย่างฟูแล่ม5เกมนะครับพวกเขาแพ้ไปเกมเดียวเท่านั้นเสมอไปเกมนึงแล้วก็ชนะมา3เกมนะครับก็ถือว่าอยู่ในฟอร์มที่ดีเลยนะฮะล่าสุดของพวกเขานะครับเอาชนะไบรตันไป3-1นะอาร์เซนอลเองนะครับ5เกมที่ผ่านมาของพวกเขาเสมอไปเกมเดียวเท่านั้นครับชนะไปถึง4เกมติดเลยนะครับล่าสุดของพวกเขาเพิ่งที่จะเปิดบ้านเอาชนะแมนยูไป2-0นะครับก็4เกมที่ผ่านมาของพวกเขาก็คือชนะรวดเลยสำหรับอาร์เซนอลนะครับนอกบ้านของอาร์เซนอลนะครับ5เกมพวกเขาแพ้ไป2เกมครับเสมอไปเกมนึงแล้วก็ชนะมา2เกมนะครับทางด้านของฟูแล่ม5เกมที่เล่นในบ้านนะครับแพ้ไป2เกมแล้วก็ชนะมา3เกมนั่นเองครับวันนี้นะฮะพวกเขาจะต้องเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลนะครับโดยที่อาร์เซนอลในวันนี้ต่อไปในราคา1ลูกครับคู่นี้มองกันตาม head to head นะครับก็ค่อนข้างที่จะสูสีกันนะครับเพราะว่าผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะแล้วก็เสมอกันมานะแต่ถ้าเราวัดกันตามฟอร์ม5นัดล่าสุดของคู่นี้ก็จะเป็นทางด้านของอาร์เซนอลที่ดีกว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลนะครับอย่าง4เกมที่ผ่านมาพวกเขานั้นชนะรัวๆเลยนะฮะแล้วก็ชนะแต่ละทีเนี่ยยิงได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะครับ4เกมที่ผ่านมาของพวกเขาเพิ่งที่จะเสียไปเพียงแค่3ลูกเท่านั้นนะครับหรือแม้แต่5เกมที่ผ่านมาพวกเขาก็เพิ่งที่จะเสียไป4ลูกเท่านั้นนะครับแล้วก็ยิงได้เยอะมากๆเลยนะฮะทางด้านของฟูแล่มเอง5เกมนะครับแม้ว่าพวกเขาจะชนะมาแบบรัวๆนะครับแต่พวกเขาก็เสียประตูไปเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับวันนี้นะครับพวกเขาจะต้องเจอกับอาร์เซนอลที่อาร์เซนอลนั้นต่อในราคา1ลูกอาเฟยคิดว่าคู่นี้วัดกันตามฟอร์มไม่ต่างกันมากนักอาจจะเป็นอาร์เซนอลที่ดีกว่านิดนึงแต่วันนี้ก็ยังมั่นใจว่าอาร์เซนอลนะฮะที่พวกเขานั้นชนะมา4เกมติดนะครับก็น่าจะเอาชนะฟูแล่มได้ในราคา1ลูกนะครับก็วันนี้คิดว่าให้ต่ออาร์เซนอลไปแล้วกันนะครับสกอร์ที่คาดในวันนี้ให้อาร์เซนอลเอาชนะไป2-0ครับต่ออาร์เซนอลในราคา1ลูกได้เลยครับไปกันต่อในคู่ที่2เลยนะครับเราไปดูคู่ของเลสเตอร์ซิตี้ครับอันดับที่16ของตารางคะแนนเปิดบ้านรับการมาเยือนของไบรตันอันดับที่5ของตารางคะแนนครับวันนี้ไบรตันนั้นต่อไปในราคาครึ่งควบลูกครับ head to head ของคู่นี้นะครับตลอด3เกมที่เจอกันมานะฮะเสมอกันไป2เกมครับไบรตันเอาชนะไปได้เกมนึงครับและส่วนของคู่นี้เสมอกันไป2-2นะฟอร์ม5นัดก่อนเจอกันทางด้านของฝั่งเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้5เกมที่ผ่านมาของพวกเขาแพ้มา3เกมนะครับแล้วก็เสมอไปเกมนึงชนะมาเกมนึงก็คือในนัดล่าสุดเลยนะครับที่พวกเขานั้นเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไป3-1นะครับส่วนทางด้านของไบรตันเอง5เกมที่ผ่านมาของพวกเขาชนะไป2เกมครับแพ้ไป2เกมแล้วก็เสมอไปเกมนึงครับ ล่าสุดของพวกเขาก็แพ้กับฟูแล่มไป3-1นะก็นอกบ้านของไบรตันนะครับ5เกมของพวกเขานะฮะแพ้มา3เกมครับชนะไป2เกมนั่นเองนะฮะเลสเตอร์ซิตี้5เกมที่เล่นในบ้านครับแพ้ไป2เกมครับชนะ2แล้วก็เสมอเกมหนึ่งนั่นเองนะฮะวันนี้นะครับพวกเขาจะต้องเจอกันนะฮะโดยที่เล่นในบ้านของเลสเตอร์ซิตี้ครับแล้วก็วันนี้ไบรตันนั้นต่อไปในราคาครึ่งควบลูกนะฮะอัลเฟอร์คิดว่าค่อนข้างที่จะเยอะไปนิดนึงนะครับวัดกันตามฟอร์มแล้วก็อาจจะไม่ต่างกันมากนักนะฮะอาจจะเป็นไบรตันที่ดีกว่าอยู่หน่อยๆนะครับแต่ว่าช่วงหลังมานี้ไบรตันก็ฟอร์มไม่ดีเหมือนกันนะครับพวกเขาเพิ่งแพ้กับฟูแล่มไปถึง 3-1 นะครับทางด้านของเลสเตอร์พวกเขาเพิ่งที่จะเอาชนะเวสต์แฮมไป 3-1 นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะสลับกันนิดนึงนะวันนี้นะครับเลสเตอร์ซิตี้ที่ได้กุนซือใหม่เป็นรุดฟานนิสเตลรอยนะฮะค่อนข้างที่จะทำผลงานได้อย่างดีเลยนะครับนัดแรกเปิดมาก็ชนะแล้วนะฮะวันนี้มาเจอกับไบรตันแล้วก็เล่นในบ้านด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ไบรตันต่อไปในราคาครึ่งควบลูกด้วยเยอะไปนิดนึงครับเอาเฟยวันนี้ให้ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้แล้วกันเนาะยังมั่นใจว่าเลสเตอร์ซิตี้น่าจะกลับมาแล้วก็คืนฟอร์มได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากเปลี่ยนกุนซือเป็นรุดยังไงวันนี้ก็น่าจะเป็นเลสเตอร์ซิตี้นะฮะที่จะเอาชนะไบรตันได้นะครับสกอร์ที่คาดในวันนี้ให้เลสเตอร์เอาชนะไป2-0นะครับลองเลสเตอร์ซิตี้ในราคาครึ่งควบลูกได้เลยนะฮะหรือไม่คู่นี้ก็น่าจะจบเสมอกัน1-1นะครับไปกันต่อในคู่สุดท้ายกันเลยนะครับเราไปดูบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับคู่ระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์อันดับที่10ของตารางคะแนนนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีนะฮะอันดับที่2ของตารางคะแนนวันนี้คู่นี้เปิดออกมาในราคาเสมอนะ head to head ของคู่นี้นะครับตลอด3เกมที่เจอกันมาครับสเปอร์เอาชนะไปได้นัดหนึ่งเชลซีเอาชนะไปได้2นัดนะครับล่าสุดของคู่นี้ก็เป็นทางด้านของเชลซีที่เอาชนะไป2-0นะครับฟอร์ม5นัดก่อนเจอกันทางด้านของสเปอร์นะครับช่วงหลังมานี้ฟอร์มของพวกเขาไม่ค่อยดีเลยนะฮะชนะไปเกมเดียวเท่านั้นเสมอมา2เกมแล้วก็แพ้ไป2เกมนะครับล่าสุดพวกเขาเพิ่งที่จะแพ้กับบอร์นมัธไป1-0นั่นเองนะแต่ด้านของเชลซีครับ5เกมที่ผ่านมาของพวกเขาอยู่ในฟอร์มที่หรูมากๆเลยเสมอไปเกมเดียวเท่านั้นนะครับชนะไปถึง4เกมติดเลยทีเดียวครับล่าสุดของพวกเขาเพิ่งที่จะบุกไปเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมา5-1นะครับนอกบ้านของเชลซีนะครับ5เกมพวกเขาแพ้ไปเกมนึงครับเสมอมาเกมนึงแล้วก็ชนะมา3เกมติดนะครับทางด้านของสเปอร์5เกมที่ผ่านมาของพวกเขานะครับแพ้ไปเกมนึงครับชนะมา2เกมแล้วก็เสมอไป2เกมนั่นเองนะฮะวันนี้นะครับจะต้องเจอกันแล้วก็เปิดออกมาในราคาเสมอนะวันนี้นะครับวัดกันตามฟอร์มการเล่นแล้วนะครับยังไงก็เป็นเชลซีที่ดีกว่าชัดเจนเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น head to head การเจอกัน2เกมล่าสุดก็เป็นเชลซีที่เอาชนะไปได้หมดเลยนะครับแถมฟอร์มช่วงหลังมานี้สเปอร์นั้นฟอร์มไม่ดีจริงๆเลยนะครับเพราะว่าพวกเขานั้นมีตัวผู้เล่นที่รับบาดเจ็บกันเยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะบาดเจ็บเอ่ยติดโทษแบนเอ่ยนะครับหลายๆตัวนี่ค่อนข้างที่จะไม่ได้ลงสนามกันเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะกองหลังของพวกเขาขาดกันเยอะมากๆเลยนะฮะส่วนในด้านของเชลซีนะครับอยู่กันครบเลยโดยเฉพาะตัวรุกของพวกเขานะครับค่อนข้างที่จะจัดจ้านกันเลยทีเดียวเชียวนะครับวันนี้นะครับในราคาเสมอนะฮะกับฟอร์มการเล่นของเชลซีที่ดีกว่าแล้วก็ตัวผู้เล่นขุมกำลังของเชลซีที่มี ดีกว่าทางด้านของสเปอร์ชั่วโมงนี้อยู่เยอะมากๆนะฮะเอาเฟยเลยอยู่ทางด้านของเชลซีและกันในราคาเสมอนะครับวันนี้ให้คู่นี้เชลซีเอาชนะไป2-0นะครับอยู่ราคาเสมอกับเชลซีไปได้เลยนะฮะและนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้ง3คู่นะครับที่เอาเฟยนั้นหยิบมาวิเคราะห์ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านกันในวันนี้นะครับ3คู่ในวันนี้มาจากศึกพรีเมียร์ลีกกันทั้งหมดทั้ง3คู่เลยนะฮะแต่ละตัวนี่มีแต่ตัวตึงๆแล้วก็ตัวทีเด็ดกันทั้งนั้นเลยนะครับรวมไปถึงบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้ศึกลอนดอนดาร์บี้นะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะระหว่างสเปอร์กับเชลซีนะวันนี้หากใครที่จะตามเฟยมาเดี๋ยวเฟยแจกทีเด็ดสเต็ป3รวมไปถึงตัวเต็ง2ตัวให้กับคุณผู้ชมทางบ้านไปเลยละกันนะครับสเต็ป3ในวันนี้นะครับเอาเฟยให้ต่ออาร์เซนอลไปได้เลยในราคา1ลูกนะครับแล้วก็ลองเลสเตอร์ซิตี้ไปได้เลยในราคาครึ่งควบลูกนะครับอยู่ราคาเสมอกับเชลซีไปได้เลยนะฮะสำหรับคู่นี้นั่นเองนะครับนี่เป็นทีเด็ดสเต็ป3นะในส่วนของตัวเต็งวันนี้2ตัวเน้นๆนะครับเอาเฟยให้ต่ออาร์เซนอลไปได้เลยในราคา1ลูกนะครับแล้วก็ลอนดอนดาร์บี้ประจำค่ำคืนนี้นะครับเอาเฟยให้เชลซีแล้วกันนะก็อยู่ราคาเสมอไปได้เลยนะครับนี่ก็เป็นทีเด็ดจากเอาเฟยประจำค่ำคืนนี้คุณผู้ชมท่านไหนที่มีความเห็นต่างคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ก่อนจะจากไปนะฮะก็ฝากกลุ่มทีเด็ดของเราไว้ด้วยคุณผู้ชมสามารถที่จะไปรับทีเด็ดเพิ่มเติมกันในกลุ่มของเราที่ปักหมุดเอาไว้ได้เลยนะฮะแล้วก็ขอฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราไว้ด้วยนะครับเว็บไซต์บอลเดี่ยวครับดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ